ตัวติวเข้มกันอย่างจริงจังทั้งผู้จัดผู้กำกับและนักแสดงใจพิสุทธิ์ละครชุดดวงใจเทวพรหมนำทีมโดยผู้จัดพี่นกหญิงและพี่นกชาย ผู้กำกับพี่เหมียวประวันรัตน์สองคู่พระนางอุ้มอิสยา เทศไมรอน จ๊อบทัชพล หลิงหลิงศิริรักษ์และนักแสดงอีกเพียบนั่งจับกลุ่มอ่านบทด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาครั้งแรก ก่อนเริ่มถ่ายจริง เพื่อเป็นการอุ่นเครื่องศึกษาตัวละคร ซึ่งคนที่ตื่นเต้นที่สุดต้องยกให้พระเอกน้องใหม่ ลูกครึ่งไทยอังกฤษอย่างหนุ่มเทศ กับการพูดการออกเสียงสำเนียงไทย ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ไปเรียนภาษาและการออกเสียงมาแล้ว แต่วันนี้ได้มาเจอพี่ๆน้องๆนักแสดงก็รู้สึกได้กำลังใจมากขึ้น เพิ่มความมั่นใจไปได้ไม่น้อย บรรยากาศการอ่านบทเต็มไปด้วยความสนุกสนาน รับรองได้เลยว่าพอเริ่มถ่ายทำคิวแรกปุ๊บ ทุกคนพลังมาเต็มแน่นอน แฟนๆรอติดตามได้เลยค่ะ
วันนี้กองใจพิสุทธิ์ของเรามา read through กันค่ะ รวมนักแสดงแทบทั้งเรื่องด้วยค่ะวันนี้
ยากที่ตัวละครไม่เหมือนหลิงเลย ก็เหมือนแค่สวยแต่ว่าอย่าง
เป็นไง มันต้องอย่างนี้ บางครั้งผมก็ยังเหมือนติดขัดเรื่องภาษาหน่อย วิธีเว้นคำแล้วก็สอนคำใหม่ ๆ ที่ผมอาจจะไม่เคยได้อ่านมาก่อน
รู้สึกว่าการถ่ายทำน่าจะสนุกมากๆค่ะ ก็คือทุกคนพร้อมเปิดกล้องแล้ว
ขอให้ทุกคนช่วยติดตาม แล้วก็ขอให้ทุกคนทำงานกันอย่างมีความสุข แล้วก็ลุยกันอย่างเต็มที่ ไว้เจอกันที่กองครับ